Suzuki Super Surprise Deal รวมดีลโดนใจ โปรโมชั่นมากมายเซอร์ไพรส์ทุกรุ่น เลือกรับข้อเสนอเดียวกับมอเตอร์โชว์ก่อน สามสิบ เมษายนนี้ สนใจสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่โชว์รูมรถยนต์ Suzuki ทั่วประเทศนะครับ อัปเดตแพทช์ใหม่ FIFA Online สี่ เพิ่มนักเตะไอคอน Manchester United ที่พวกเรารัก นำโดยรอยคีน พอล สโคลส์ และเวนรูนี่ พร้อมนักเตะคลาสใหม่ ยี่สิบเอ็ด UCL และโหมดใหม่ Multi Squad League สนุกได้ทั้งคอมและมือถือคลิกโหลดที่ลิงก์ด้านล่างได้เลยครับ อินส์มากกว่าแค่เสื้อยืดธรรมดา เสื้อยืดที่พร้อมอยู่กับคุณตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง สั่งซื้อ สาม สีขึ้นไปจะส่งฟรีเก็บเงินปลายทางไม่บวกค่าบริการเพิ่ม สนใจคลิกที่ลิงก์ด้านล่างได้เลยนะครับ เพราะปีศาจแดงคือหัวใจของพวกเรา สวัสดีครับ ต้อนรับท่านเข้าสู่ ห้า ทีปีศาจแดงตามเรื่องราวเกี่ยวกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดก่อนรับชมคลิปนะครับ แอบสะกิดว่าใครสนใจอยากจะไปดูแมนยูที่อังกฤษด้วยกันนะครับ เป็นทริปขนาดเล็กกันเองกันเองครับ แล้วก็สะดวกสบายสนุกตลอดทริป Inbox มาที่เพจดูบอลกับแนทได้เลยนะครับ ลิงก์เพจอยู่ที่ด้านล่างนะฮะ ขอบคุณสำหรับหลาย ๆ ท่านที่ติดต่อเข้ามานะครับ ยังพอมีโควต้าเหลืออยู่นะครับ ยังไงก็ลองทักเข้ามาพูดคุยกันได้เลยนะครับ แม้ว่ากองทัพปีศาจแดงจะแพ้กับแมนซิตี้ในเกมล่าสุดนะครับ แต่ก็ใช่ว่ายูไนเต็ดจะไม่มีความหวังนะครับ ยังคงมีอีกหลายเกมให้ลงเล่นนะครับ อย่างน้อยก็เพื่อเรียกความมั่นใจของนักเตะในทีมเท่าที่มีให้กลับคืนมาครับ อันโตนิโอคอนเต้ออกมาให้ความเห็นก่อนเกมที่สเปอร์จะดวลกับยูไนเต็ดในวันเสาร์นะครับ เขามองว่ายูไนเต็ดชุดนี้ดีพอสำหรับการลุ้นแชมป์ทุกรายการด้วยซ้ำ และก็ไม่ควรประมาทปีศาจแดงของเรานะครับ ต้องยอมรับว่าเวลานี้เนี่ยเป็นเรื่องยากที่ยูไนเต็ดจะทำแต้มเหนือกว่าอาร์เซนอลที่แข่งน้อยกว่าพวกเรา สาม เกม แล้วก็มีแต้มมากกว่ายูไนเต็ดหนึ่งแต้มแซงขึ้นที่ สี่ ไปแล้วนะครับ แต่ว่าการเอาชนะสเปอร์ให้ได้อย่างน้อยก็ทำให้สภาพจิตใจของนักเตะในทีมไม่ย่ำแย่ไปกว่านี้นะครับ และอย่างน้อยก็เป็นการทำแต้มเกาะกลุ่มกับอันดับ สี่ หก และ เจ็ด ไปก่อนแบบไม่หลุดโค้งครับ อย่างไรก็ตามนะครับเกมนี้ก็ไม่ใช่งานง่ายนะครับ นอกจากแฮร์รี่เคนและก็ซนฮึงมินแล้ว สเปอร์ก็ยังมีนักเตะใหม่อย่างเดียนคูลูเซฟสกี้และโรดิโกเบนชานคูซึ่งเริ่มปรับตัวได้ และเข้ากับระบบของคอนเต้ได้ดีขึ้นเรื่อยๆนะครับ ข้อสังเกตจากนักวิเคราะห์ต่างประเทศก็คือว่ายูไนเต็ดจะสามารถมองคอนเต้เป็นหนึ่งตัวเลือกในช่วงซัมเมอร์ได้หรือไม่ ในกรณีที่ไม่ได้เอริกเทนฮากมาคุมทีมตามเป้านะครับ ซึ่งจุดนี้ส่วนหนึ่งก็คือผลงานของสเปอร์ในช่วงท้ายซีซั่นและความสัมพันธ์ระหว่างตัวคอนเต้เองกับบอร์ดบริหารของทีมไก่เดือยทองนะครับ แต่ก็นั่นแหละครับเวลานี้แฟนๆส่วนมากก็มองว่าการทุ่มสุดตัวเพื่อดึงเทนฮากมาคุมทีมให้ได้ คือสิ่งที่ยูไนเต็ดควรทำมากที่สุดครับ การเตรียมงานเพื่อเทนฮากถือเป็นการบ้านสำคัญของทีมบริหารนะฮะ ลุคเอ็ดเวิร์ดผู้สื่อข่าวทีสองจากเทเลกราฟก็ตั้งข้อสังเกตว่าแม้ว่ายูไนเต็ดจะต้องการเทนฮากมาทำทีมนะครับ แต่ก็ต้องเตรียมโครงสร้างด้านฟุตบอลที่เหมาะสมรองรับไปด้วยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นระบบแมวมอง เพราะว่าที่ อาแจ็กซ์ เนี่ยมีช่องทางในการดึงนักเตะอเมริกาใต้มาร่วมทีมมากมายเลย รวมถึงการทำงานร่วมกันระหว่างตัวเขา และทีมงานบริหารอย่างเป็นเนื้อเดียวกันครับ เทนฮากสามารถจัดการและก็ควบคุมนักเตะได้ทั้งหมด รวมถึงได้รับความช่วยเหลือจาก ซี อี โอ อย่างเอวินฟานเดอร์ซาในเรื่องทีมโค้ชและการสรรหานักเตะครับ ก่อนหน้านี้ร็อบดอสันผู้สื่อข่าว tier สามจาก อี เอส พี เอ็น ก็ระบุนะครับว่าเทนฮากเนี่ยยังตั้งคำถามเกี่ยวกับโครงสร้างสโมสรที่ยูไนเต็ด ซึ่งยังไม่น่าจะทำให้เขาเนี่ยนะครับทำงานได้ง่ายเหมือนกับที่อาแจ็กซ์อัมสเตอร์ดัมครับ สิ่งเหล่านี้คือเรื่องที่ยูไนเต็ดเนี่ยต้องทำกันบ้างนะครับ ว่าถ้ามีการพูดคุยกันในเชิงลึกมากขึ้นเนี่ยสโมสรของเรามีอะไรที่ดึงดูดเทนฮากได้บ้าง นอกจากชื่อชั้น นอกจากชื่อของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดและความยิ่งใหญ่ของแบรนด์ เพราะอย่าลืมนะครับว่าเทนฮากเนี่ยยังมีทางเลือกในการหาสโมสรใหม่อีกหลายทีมเลย ในมุมของเอ็ดเวิร์ดเองนะครับเทนฮากไม่จำเป็นต้องเลือกยูไนเต็ดเสมอไปนะฮะดูบอลกับแนทเองก็ขอขยายความตรงนี้นะครับว่าไม่ใช่โอกาสการได้ตัวเทนฮากเนี่ยมันจะน้อยลงนะครับ เพียงแต่เราพยายามจะบอกว่าถ้ามีคนเข้ามาอยู่ใหม่ในบ้านเนี่ยเราก็ควรจะจัดบ้านจัดห้องให้มันเรียบร้อย และพยายามอำนวยความสะดวกให้เขาทำงานได้อย่างง่ายที่สุดก็เท่านั้นเองแหละครับ ส่วนประเด็นของนักเตะภายในทีมก็ขอเจาะไปที่สถานการณ์ของมาคัส แรชฟอร์ดนะครับ ถ้าไม่นับข่าวที่เขาจะพิจารณาอนาคตของตัวเอง หรือว่าไม่ปิดโอกาสการย้ายทีม เวลานี้โอกาสติดทีมชาติของเขาก็ยากขึ้นแล้วนะครับ มาร์ค ออกเดนครับ ผู้สื่อข่าว tier สามจาก อี เอส พี เอ็น ก็ระบุนะครับว่ามาคัสอาจจะพลาดการติดทีมชาติอังกฤษในเดือนนี้ ซึ่งพูดได้ว่าอาจจะเป็นการประเมินนักเตะของเกเรต เซาเกตครั้งท้ายๆแล้ว ก่อนจะตัดตัวเลือกทีมไปลุยฟุตบอลโลกในช่วงปลายปีนะครับแรชฟอร์ดไม่ได้อยู่ในสถานะที่สบายใจได้นะครับ เพราะว่าแนวรุกของอังกฤษเนี่ยมีตัวเลือกหลายคนมากๆ ทั้งราฮิมสเตอร์ลิง แจ็คกรีลิช ฟิลโฟเดน บุกโยซาก้า รวมถึงจอร์ดโบเวนที่ฟอร์มดีกับเวสต์แฮม คือถ้าแรชฟอร์ดยังเรียกความมั่นใจกลับมาไม่ได้ หรือว่าคืนฟอร์มเก่งไม่ได้ ก็ต้องยอมรับนะครับว่าโอกาสที่จะอดไปฟุตบอลโลกก็มีอยู่ไม่น้อยเหมือนกันครับ ส่วนข่าวการเสริมทีมในช่วงซัมเมอร์ยูไนเต็ดไม่น่าจะมองนักเตะระดับซูเปอร์สตาร์เป็นหลักนะครับ ส่วนสำคัญคือถ้าพวกเขาไม่ได้ไปเล่นในยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกเนี่ยงบการเสริมทีมอาจจะลดลงเหลือเพียง ห้าสิบ ล้านปอนด์ไม่รวมขายออก ซึ่งเรื่องนี้เนี่ยมีรายงานมาจากไมค์แมกกราดผู้สื่อข่าว tier สองจากเทเลกราฟนะครับ ฉะนั้นเนี่ยนักวิเคราะห์ต่างประเทศก็เลยมองว่ากับตำแหน่งมิดฟิลด์ตัวรับเนี่ยทีมก็ยังไม่ควรมองข้ามบูบากากามาร่ากองกลางจากโอลิมปิกมาร์เซยซะทีเดียวครับเขายังคงโชว์ฟอร์มได้ดีกับต้นสังกัดนะครับ โดยเฉพาะในเกมล่าสุดกับโมนาโก แม้ว่าทีมจะแพ้ไปศูนย์ต่อหนึ่งนะครับ แต่ว่ากามาร่าเนี่ยรับตำแหน่ง Man of the Match ไปครองในเกมนั้นนะฮะ เพราะว่าเขาอยู่ในทุกพื้นที่ของสนาม จ่ายบอลสำเร็จถึง เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ และแย่งบอลกลับมาให้กับทีมได้ถึง เจ็ด ครั้ง และที่สำคัญที่ต้องไม่ลืมคือสัญญาของกามาร่าเนี่ยนะครับจะหมดลงหลังจบฤดูกาลนี้ ฉะนั้นทุกทีมรอเซ็นฟรีได้ครับ อยู่ที่ตัวนักเตะเลือกเลยถ้ายูไนเต็ดไม่ดึงตัวกามาร่ามาเสริมทีมในซัมเมอร์นี้ ก็มีโอกาสอยู่ดีครับ ที่ทีมอื่นในพรีเมียร์ลีกเนี่ยจะดึงตัวเข้าไป และถ้าสมมติกามาร่าเนี่ยพัฒนาฝีเท้า เพิ่มมูลค่าให้กับตัวเอง ค่าตัวของกามาร่าอาจจะสูงลิบลิ่วจนวันหนึ่งยูไนเต็ดอยากจะได้ มันก็เอื้อมไม่ถึงแล้วล่ะครับ ฉะนั้นก็อยู่ที่การเลือกของทีมซื้อขายแล้วล่ะครับ อันที่จริงเนี่ยนะฮะกามาร่ามีข่าวกับยูไนเต็ดมาตั้งแต่ตลาดเดือนมกราคมแล้ว แต่บอร์ดปีศาจแดงเลือกจะเดินเกมในตลาดหน้าหนาว โดยการปล่อยนักเตะออกอย่างเดียวเพื่อลดขนาดทีม และไม่เลือกซื้อเข้า แล้วก็เดิมพันอยู่กับสกอตแม็กทูมิเนในการเล่นตำแหน่งมิดฟิลด์ตัวต่ำ ซึ่งตอนนี้การใช้แม็กทูมิเนเป็นกลางตัวต่ำเนี่ยมันก็ทำให้แดนกลางของทีมเนี่ยไม่มีเสถียรภาพมากพอครับ ฉะนั้นสุดท้ายพอถึงตลาดช่วงซัมเมอร์ทีมก็คงต้องไปหามิดฟิลด์ตัวรับมาอยู่ดีแหละครับ นโยบายการมองหานักเตะใหม่ของยูไนเต็ดในซัมเมอร์นี้อาจจะเปลี่ยนไปจริงๆนะครับ ดาวรุ่งหลายคนอาจจะถูกนำมาพิจารณามากขึ้น หนึ่งในนั้นก็คืออิซายาโจนส์ครับ ปีกขวาจากมิดเดิลสโบรทีมในเดอะแชมเปี้ยนชิพนะครับ ซึ่งยูไนเต็ดเนี่ยกำลังให้ความสนใจอยู่ด้วยนะครับ เหตุผลที่สนใจก็เพราะว่าเห็นฟอร์มเต็มๆตามมาแล้วล่ะครับ ในเกม เอฟ เอ คัพที่โบโรเนี่ยเขี่ยยูไนเต็ดตกรอบไปตั้งแต่เมื่อเดือนที่แล้วนะครับ โจนสามารถเล่นได้ในตำแหน่งปีกทั้งสองฝั่งนะครับ ปีกขวาแล้วก็ปีกซ้ายเลย มีพลังงานในการเลี้ยงบอล ที่สำคัญคือมีวินัยขยันแล้วก็ลงมาช่วยเกมรับอยู่ตลอดครับ แม้กระทั่งเวนรูนี่ที่ตอนนี้เป็นผู้จัดการทีมที่ดาร์บี้เคาน์ตี้เนี่ยก็ยังยืนยันเลยนะครับว่าโจนส์เป็นนักเตะที่ดีมากๆ และจะมีอนาคตที่สดใสในอาชีพค้าแข้งแน่นอนนะครับ แม้ว่าจะมีตัวเลือกอีกมากมายตลาดซื้อขายนะครับ แต่ว่าสเปคใหม่ของนักเตะยูไนเต็ดในยุคใหม่ คือขยันใจสู้มีวินัยเข้าใจระบบของโค้ชที่สำคัญก็คืออีโก้น้อยครับ ซึ่งแม้ว่าโจนเป็นแค่อีกหนึ่งทางเลือกนะครับ แต่ว่าอย่างน้อยถ้านักเตะเหล่านี้ให้ใจและก็สู้เต็มที่เพื่อแฟนบอลอย่างพวกเรา มันก็คงทำให้พวกเราเนี่ยมีความสุขในการเชียร์ทีมมากขึ้นใช่ไหมล่ะครับ สำหรับใครที่สนใจไปดูแมนยูกับดูบอลกับแนทที่อังกฤษนะครับ ไปแสดงความเป็นแฟนบอลตัวจริง และให้กำลังใจทีมในช่วงเวลาที่ทุกคนในสโมสรต้องการเรามากที่สุด เป็นทริปเล็กๆ ดูแลกันทั่วถึงนะครับ Inbox มาที่เพจดูบอลกับแนทได้เลยนะครับ ผมรอตอบอยู่ลิงก์อยู่ที่ด้านล่างนะครับ สามัคคีคือพลัง สู้ด้วยความหวังเพื่ออนาคตที่เปล่งปลั่งของกองทัพปีศาจแดง เพราะพวกเราคือครอบครัวแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดครับ ขอบคุณ Suzuki Way of Life FIFA Online สี่ และ Ins มากกว่าแค่เสื้อยืดธรรมดา